ญาติโยมเคยไหม ทำดีแทบตาย ทำไมชีวิตยังวุ่นวายเหมือนเดิม อาตมาขอยกตัวอย่าง โยมป้าข้างบ้าน ขยันทำบุญ ตักบาตรทุกเช้า แต่กลับขี้บ่น โมโหร้าย ลูกหลานเอื้อมระอา นี่แหละญาติโยมที่โบราณท่านว่า ทำดีแต่ไม่ถูกทาง เหมือนคนรดน้ำที่ใบไม้ แต่ไม่รดที่ราก พระพุทธองค์ทรงสอนเรื่องกุศลมูลสาม รากเหง้าแห่งความดีสามประการที่จะเปลี่ยนชีวิตเราได้จริง คือ หนึ่ง อโลภะ ไม่โลภ ไม่อยากได้ของคนอื่น สอง อโทสะ ไม่โกรธ ไม่ผูกพยาบาท สาม อโมหะ ไม่หลง ไม่โง่เขลา โยมป้าท่านทำบุญด้วยใจอยากได้หน้า ได้บุญเยอะๆ นี่คือโลภะ พอไม่ได้ดั่งใจก็โทสะ เพราะโมหะ คือไม่เข้าใจว่าการให้ที่แท้จริง คือการให้ด้วยใจบริสุทธิ์ ลองสำรวจใจเราดู วันนี้เราทำอะไรด้วยกุศลมูลสามแล้วบ้าง ลดละความโลภ โกรธหลง แล้วชีวิตจะเบาสบายขึ้นอีกเยอะ วันนี้อาตมาฝากไว้เพียงเท่านี้ แล้วศีลห้าเปลี่ยนชีวิตเราได้อย่างไร โปรดติดตามตอนต่อไป